สวัสดีครับแฟนๆที่น่ารักทุกท่านครับเราจะพาทุกท่านไปสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ครับไปเริ่มต้นที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนเลยฮะปืนใหญ่อาร์เซนอลครับเปิดแอมเบเรตสเตเดียมครับเสมอกับคริสตัลพาเลซในนาทีสุดท้ายเลยครับสองประตูต่อสองไปยังมาที่ลาลิก้าสเปนสองคู่เมื่อคืนนี้ครับอาราเบสครับเปิดบ้านแพ้กับเรเบติสไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งและเอสปันยอนครับเอาชนะคาดิสไปสองประตูต่อศูนย์กัลโช่เซเรียอาอิตาลีหนึ่งคู่ครับเอซีเวนิสครับน้องใหม่ฮะเปิดบ้านเอาชนะฟิออเรนติน่าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เราขยับมาดูที่ตารางคะแนนของห้าลีกใหญ่ในยุโรปกันมั่งครับเริ่มที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับอันดับหนึ่งตอนนี้เป็นเชลซีครับแปดนัดสิบเก้าคะแนนครับอันดับสองเป็นลิเวอร์พูลครับแปดนัดสิบแปดคะแนนครับอันดับสามแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าครับแปดนัดสิบเจ็ดคะแนนอันดับสี่เซอร์ไพรส์ครับไบรตันครับแปดนัดสิบห้าคะแนนครับอันดับห้าเป็นสเปอร์ครับฟอร์มกลับมาแล้วฮะแปดนัดสิบห้าคะแนนอันดับหกเป็นแมนยูครับตอนนี้ฟอร์มกำลังดิ่งลงเหวเลยฮะแปดนัดสิบสี่คะแนนครับทีมใหญ่อย่างอาร์เซนอลครับอยู่อันดับที่สิบสองครับแปดนัดสิบเอ็ดคะแนนท้ายตารางครับอันดับที่ยี่สิบครับนอริชซิตี้ครับแปดนัดสองคะแนนครับอันดับที่สิบเก้าเป็นทีมมหาเศรษฐีอย่างนิวคาสเซิลครับแปดนัดสามคะแนนครับฟอร์มยังไม่กระเตื้องครับหลังจากถูกเทคโอเวอร์ไปครับอันดับที่สิบแปดเป็นเบอร์ลี่ครับแปดนัดสามคะแนนขยับมาที่ลาลิก้าสเปนครับสัปดาห์นี้ครับทีมที่จะได้เล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้พักครับไม่ได้เล่นในลีกครับอันดับหนึ่งตอนนี้เป็นเรอัลโซซิดัดครับเก้านัดยี่สิบคะแนนครับอันดับสองเป็นเรอัลมาดริดครับแปดนัดสิบเจ็ดคะแนนครับอันดับสามเซบีย่าครับแปดนัดสิบเจ็ดคะแนนเท่ากันครับอันดับสี่ตามหมีแอตเลติโกมาดริดครับแชมป์เก่าครับแปดนัดสิบเจ็ดคะแนนอันดับห้าโอซาซูน่าครับเก้านัดสิบเจ็ดคะแนนทีมใหญ่อย่างบาร์เซโลนาอยู่อันดับเจ็ดครับแปดนัดสิบห้าคะแนนท้ายตารางครับอันดับที่ยี่สิบเป็นเกตาเฟ่ครับเก้านัดสองคะแนนครับสิบเก้าเป็นอาราเบสครับแปดนัดสามคะแนนและสิบแปดเป็นเลบันเต้ครับเก้านัดห้าคะแนนขยับมาที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับอันดับหนึ่งตอนนี้ยังคงเป็นนาโปลีครับแปดนัดยี่สิบสี่คะแนนเต็มครับยังไม่เสมอและยังไม่แพ้ใครด้วยครับสุดยอดมากครับนาโปลีฤดูกาลนี้อันดับสองยักษ์หลับครับเอซีมิลานครับแปดนัดยี่สิบสองคะแนนครับถือว่าฟอร์มสุดยอดมากเลยฮะอันดับสามเป็นอินเตอร์มิลานครับแชมป์เก่าครับแปดนัดสิบเจ็ดคะแนนครับอันดับสี่เป็นโรม่าของโจเซ่มูรินโญ่ครับแปดนัดสิบห้าคะแนนและอันดับห้าเป็นลาซิโอครับแปดนัดสิบสี่คะแนนทีมใหญ่อย่างยูเวนตุสอยู่อันดับเจ็ดครับแปดนัดสิบสี่คะแนนท้ายตารางอันดับที่ยี่สิบเป็นซาลานิตาน่าครับแปดนัดสี่คะแนนครับสิบเก้าเป็นกายาลี่แปดนัดหกคะแนนและสิบแปดเจนัวครับแปดนัดหกคะแนนขยับมาที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับอันดับหนึ่งยังคงเป็นพี่เสือครับบาเยิร์นมิวนิกครับแปดนัดสิบเก้าคะแนนครับอันดับสองเป็นเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ครับแปดนัดสิบแปดคะแนนอันดับสามเลเวอร์คูเซ่นครับแปดนัดสิบหกคะแนนและอันดับสี่ไฟบวกครับแปดนัดสิบหกคะแนนเช่นกันครับท้ายตารางอันดับที่สิบแปดเป็นกรอยเทอร์เฟือร์สครับน้องใหม่ฮะแปดนัดหนึ่งคะแนนครับสิบเจ็ดเป็นอาร์เมเนบิเลเฟลครับแปดนัดห้าคะแนนและสิบหกเอาส์บวกครับแปดนัดหกคะแนนปิดท้ายด้วยลีกเอิงฝรั่งเศสครับอันดับหนึ่งตอนนี้เป็นเปเชครับสิบนัด ยี่สิบเจ็ด คะแนนครับ อันดับ สอง เป็นลองครับ สิบ นัด สิบแปด คะแนน อันดับ สาม มักเซย เก้า นัด สิบเจ็ด คะแนน อันดับ สี่ เป็นนีส เก้า นัด สิบหก คะแนน ทีมใหญ่อย่างโอลิมปิกลียงครับอยู่อันดับ หก ครับ สิบ นัด สิบหก คะแนน ทีมใหญ่ทีมอย่างโมนาโกครับอยู่อันดับที่ สิบ ครับ สิบ นัด สิบสี่ คะแนน และแชมป์เก่าอย่างลิวครับอันดับที่ สิบเอ็ด ครับ สิบ นัด สิบสี่ คะแนน ท้ายตารางเป็นแซงเอเตียนครับ สิบ นัด สี่ คะแนน สิบเก้า เป็นแบรด สิบ นัด ห้า คะแนน และอันดับที่ สิบแปด เป็นเม็ดครับ สิบ นัด หก คะแนน และนี่คือทั้งหมดของการสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ครับ และสรุปตารางฟุตบอล และสรุปตารางคะแนนฟุตบอล ห้า ลีกใหญ่ครับ กลางสัปดาห์นี้ก็จะเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ยูโรปาลีก และยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับ ก็ฝากทุกท่านดูแลตัวเองด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ Subscribe สั่นกระดิ่ง เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องเราทุกวันเลยครับ